ກິນໜ້ອຍບໍ່ໄດ້
หันหลังกันก่อนท้องเขาหลุดไป
ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດບ້ານແກ້ງຕາງານເນາະ
ເຂົາກໍ
ກໍຄື ເຊບັງ ຫຽງນີ້ແຫຼະ ມາຫຼິ້ນບຸນຊ່ວງເຮືອເນາະ ກໍຄືມາແວ່ເຮືອນ
เขาสิแท้ ເບິ່ງ
ຊິວ່າເຮືອນ FC ກໍແມ່ນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນໃນງານບຸນເພິ່ນຈື່ແຕ່ກ່ອນແລ້ວກໍພໍດີມື້ນີ້ ບຸນບ້ານ ເພິ່ນເນາະ ກໍເລີຍມາແວ່ເຮືອນ
เขาสิจอดอยู่ เขาสิ คันคือว่านี่ยังใครนะ
ທັກທາຍແຟນເພຈນີ້
<laughs> ข่อยอาย
ເພິ່ນອາຍເນາະ ເພິ່ນກໍເຂົ້າກ້ອງນຳຢູ່ແຕ່ວ່າອາຍເນາະ ນີ້ກໍມາແວ່ກິນເຂົ້າປຸ້ນ ແລ້ວກໍເຮົາກໍກຽມໂຕຊິລົງໄປບ່ອນແຂ່ງເຮືອເນາະ ນີ້ກໍຄືແມ່ຫຍັງກໍ
นี่แหละ
<laughs> ແມ່ບ້ານເນາະ ແມ່ບ້ານ <laughs> ເພິ່ນກໍມາກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະໃນເຮືອນເພິ່ນເນາະ ດຽວຊິພາໄປທ່ຽວງານບຸນເນາະ ມື້ນີ້ແມ່ພາເລາະເລີຍເດີແມ່
ໂດຍໂດຍໂດຍໄດ້
ເຈົ້າພາບເນາະ ດຽວແມ່ເພິ່ນຊິພາເລາະງານບຸນຊ່ວງເຮືອເນາະ ໄປພໍ້ກັນຢູ່ງານບຸນເນາະແມ່ເນາະ
ນຳກັນເນາະ
ເຈົ້າພາບນຳກັນເນາະ
ໂດຍ
ອິນເດີມາ
ກິນກະປຸ້ນເດີ ກັບໄປກັບມາກໍໄດ້
ແມ່ກິນເນາະ ເຫັນກໍ ແວະຖາມ ໄດ້ເນາະ
ทางแวบุญนั่นบอก ทางแวบุญก็บอกว่า
ທາງແວ່ບຸນນະ ພິກັດເນາະ ບອກພິກັດຂ້າງໃນ
แซ่
กินกระปุ่นแซ่บเด้อ
ເຂົ້າປຸ້ນບ້ານແກ້ງຕາງານນີ້ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ແຊບຢູ່ບໍ່
แซ่บแซ่บ
ເບິ່ງກິນກໍວ່າ
สุดยอด
<laughs> ເບິ່ງກິນກໍຮູ້ແລ້ວວ່າແຊບ
เบิ่งสิเห็น
มาเด้อมาเด้อ บุญบ้านแก่งตางานเด้อ
ເດີມາເດີ
นี่ยุ่งยุ่งเอาจอกไปให้เรา
มื้อนี้เด้อ
ບຸນແກ້ງ ຕາງານເນາະ ບຸນ ຊ່ວງເຮືອເນາະ
ก็ได้ยุ่ง ขอบ่กิน
บุญช่วงเฮือบุญช่วงเฮือ
เดี๋ยวยิงให้เราด้วย
ເຈົ້າພາບເພິ່ນ
เอาแต่พี่อยู่อันนั้น โอ้ยลูกเคยร้านเคยตัวหันตก
ເອົາລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຍ່າງລົງໄປເບິ່ງການແຂ່ງຂັນ ເຮືອ ເນາະຢູ່ເຊບັງ ຫຽງ ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງລົງໄປເນາະ
ยายเขาไปเอาบ่ โทรให้นะให้สมแลนไปเอาจูดข้าวเดียว
ແຄ່ເບິ່ງ ບັນຍາກາດ
แม่
หัน
ลุงมัน
ທາງ
ใส่เสือเลย
ສະໜາມແຂ່ງເຮືອ ເນາະ
ไปพูนบ่ว่าแม่สวนกินข้าวซะก่อนบ่
ທາງໃດນີ້ ອໍ ນີ້ ກໍຄື
คอยเว้ากับปันหัวหน้านักข่าวพี่ลูกเคยคอย
ເຈົ້າພາບເນາະ
นายเอาเพิ่นแน่นั่นขี่รถมานะเฮ้ยนี่เด็ดตอนเบียร์แล้วนี่
ใช่ในตอนถือลังเบียร์ เบียร์รถมีซะเนาะ
ໄວ້ ໄປ ນຳບໍ່ໄດ້ບໍ່ເບຍຫັ້ນ ຊິຍ່າງນຳກົ້ນລັງເບຍໄດ້ນັ້ນນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍ່າງລົງໄປທາງດ້ານລຸ່ມເນາະ ຖືວ່າຄົນມາຫຼາຍ <laughs> ອ້າວ ເອົາຂໍເນາະ ນັດກັນມາແຕ່ວ່າມາກ່ອນ ຕົວມາກ່ອນ
แล้วก็มาเมื่อกี้นี่
ກໍມາຮອດເກີນເອີຍ เดี๋ยวจะพาไปเลาะเบิ่งขนาดลม ร้านค้าร้านขายก็หลายขนาด คึกคืนขนาดเนาะ แต่บ่เคยมาบ่เลยว่าเป็นเฮาบ่เคยมา ทุกๆปี ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอะไรนะแต่เฮาบ่เคยมา ปีแรกที่เฮาได้ มา เฮ้ ทางไหนบ่อนนั้นเขาแข่งเรือ บ่จักบ่อนเขาแข่งเรือเนาะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่ง โอ้กำลังแข่งกันเนาะ ตอนนี้ เขากำลังแข่งขันเรือเนาะแต่ว่าเฮามาบ่ทัน เฮามาบ่ทันแล้วเนาะ เอ้ย เดี๋ยวแชร์เบิ่งบรรยากาศแถวบอนผู้ส้มเบิ่งการแข่งเรือเนาะ โอ้ มาฮอดกะมีครู แข่งเรือพอเนาะ ตอนนี้กำลังแข่งกันเนาะ
เนาะพี่น้องเฮา
แล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดบอนที่
เนาะตามมาฮอดจนถึงแล้วก็
ทุกคนมา
จับใจใจสอยเนาะกันมัน
ยืนเบิ่งเรือ
ไปแล้วครับ ยังติดไปติดมือกับ
สวงเนาะ ก็คืออยู่บ้านแกกตะงานเนาะ
เนาะ คือของฝากของต้อนเมื่อตอน
ตอนนี้ก็กำลังดูเดือดเนาะ
ลูกตอนหลานผู้อยู่เฮือนแน่เนาะก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย
เดี๋ยวสิเฮาสิพาไปเบิ่ง ผู้ส้มผู้เสียเนาะนั่งตาม
เนาะปัจจุบันนี้เวลาก็ถือว่าเที่ยงแล้วเนาะ
ขอก น้ำเสียบงเฮียงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ
อาจารย์บรรดาบรรดา แขกเฮาเนาะเฮาฟังจังหวัดสุรินทร์จากทางอาจารย์ดนตรีเพิ่นเนาะเอาก็ได้ขัดเวลา
เดี๋ยวจะน้อยเฮาสิพาเบิ่ง การแข่งเรือเนาะเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้เฮาพาเบิ่งบรรยากาศผู้ส้มผู้เสียกันเนาะอยู่ทาง ข้างเสียบงเฮียงเนาะตามแคมน้ำเนาะจะได้ไปเบิ่งกันเลย
สามเอ็ดสามลำสาวน้อยประวัติสอน ลุงสารวันสาวสวยนันทลีเนาะให้ขึ้นมาหาคณะกรรมการด่วนเนาะด่วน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  เนาะอยู่ตรงไหนแค่ไหนเนาะตอนนี้ ถือว่าการคัดจอดของห้องจอดเขาจอดเขาจอดเขาเริ่มเห็นละเห็นละเจ้าเห็นแล้วว่าไผเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเจ้า
บรรยากาศเบิ่ง บุญช่วงเรือ
กับทางน้องเทพทักษิณ โดย หนึ่งสาวกับหนึ่งบ่าว เจ้า หนึ่งน้องกับหนึ่งเทพ เจ้า ไผสิเป็น หนึ่งกันแน่ อาจารย์หันเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันเฮือ ขอนำพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันชนิดเดียว
กองส่งกองเชียร์นี่ก็คือ
แก้โต
สีพายเฮาเนาะ
และเฮือหอบที่เท่าเอฟนี่เนาะกะแมนลูกใต้เดี่ยวลูกใต้โทษ
สีพายเฮาก็นั่งพักผ่อนเนาะ กองเชียร์ก็อยู่ตาม
พี่น้องมาจากบ้านปากซอง
ฝั่งเซบังเหียง
จะได้พบกับลูกแมน
คือว่าม่วนหลายเนาะบรรยากาศดี
ดอกกัดเก็บไว้
กองส่งกองเชียร์ก็นั่งท่า
เป็นจังไดอาจารย์
เบิ่งเนาะ
เนาะทาง
สีพายเฮาก็คือนั่งในรถเนาะคือทางด้านหลังเฮานี่ก็คือวงดนตรีเนาะมาแลงพ้อกันเนาะวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเนาะคือว่าไผเห็นก็ทักในเด้อมาแลงนี่ พ้อกันทุกคนมาแลง ทางหลังอะวงดนตรีเนาะ พ้อกันทุกคนมาแลง
เที่ยวที่28ระวังซิงสนาเลิศอยู่ในสนามบ้านแจ้งตางานนี่ก็คือหนุ่มสารวัตรอยู่ทางพังพบกับน้องทับทิมอยู่ทางวังปัจจุบันนี้เรือทั้งสองได้ปล่อย ออกไปอย่างเป็นทางการแล้วปัจจุบันในเพียงไหนหัวเรือยังสัมพันธ์เกิดเสมอกันบ่มีไผหนีไผยังเบิ่งบอกยังบอกก็ได้กุ้งหอยปูปลากุ้งหอยปูปลาตอนนี้ให้ถอยไปเพราะว่าเรือทั้งสองมาแห้งยังแซงกันบ่ได้อยู่พี่น้อง
เอาเราเว้ยพี่น้องเอ้ยเฮือสองเลนสองลำระวังหนุ่มสารวัตรอยู่ฟังหนุ่มสารวัตรอยู่ฟังน้องทับทิมอยู่ฟังน้องทับทิมอยู่ฟังว่าไผสิไปไผว่าไผสิหนีไผระวังหนุ่มสารวัตรหนุ่มสารวัตรมาจากแขวงสารวัตรน้องทับทิมมาจากเมืองเซบูทองแขวงสะหวันนะเขตตอนนี้ว่าสิหนีว่าสิหนีว่าสิหนีสิหนีหนุ่มสารวัตรได้อยู่บ่
เอาละไว้ผู้ใดได้หนีได้กันนี้ไประวังน้องทัพทิมมาสิหนีหนีบ่ได้เพราะว่าหนุ่มสารวัตรกับบ่ยอมหนุ่มสารวัตรกับบ่ยอมต่างพายต่างแห้งต่างพายต่างจะแช่งเพราะว่าที่หนึ่งที่สองมันแตก ຕ່າງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລະຫວ່າງເຮືອທັງສອງກຳລັງຄູ່ຄີສູສີ ຫົວເຮືອຍັງສະໝັກເກີສະເໝີກັນ ນາຍຫົວເຄາະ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  ນາຍພາຍງັດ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  ນ້ຳແຕກເປັນອອກ ນ້ຳອອກເປັນໂພຍ ເບິ່ງໃຫ້ຄັກ ຢ່າພັກສາຍຕາ ທ່ຽວນີ້ເປັນທ່ຽວສຸດທ້າຍ
ເອົາລະເວີຍ ເອົາລະເວີຍ ຫົວເຮືອຍັງສະເໝີເກີດສະເໝີກັນ ລະຫວ່າງໜຸ່ມສາລະວັນ ໜຸ່ມສາລະວັນຢູ່ຝັ່ງ ນ້ອງທັບທິມຢູ່ຝັ່ງ ຕອນນີ້ຍັງເກາະກັນມາ ຄູ່ຄີກັນມາ ສູສີ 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 ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກັນໃຫ້ຄັກ ຢ່າພັກສາຍຕາ
ເອົາລະເວີຍ ເອົາລະເວີຍ ທ່ຽວນີ້ເປັນທ່ຽວສຳຄັນຂອງເຮືອທັງສອງລຳ ລະຫວ່າງສະໜາມນີ້ ໃຜຊິເປັນເຈົ້າຄວາມໄວ ລະຫວ່າງໜຸ່ມສາລະວັນ ໜຸ່ມສາລະວັນມາແຮງແຮງແຊງອອກມາຢູ່ ແຊງອອກມາກໍຄືໜຸ່ມສາລະວັນ ໜຸ່ມສາລະວັນແຊງອອກມາ ນ້ອງທັບທິມຍັງບໍ່ຍອມ ນ້ອງທັບທິມຢູ່ໃນຫົວເຄາະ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  ນາຍພາຍງັດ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  ນ້ຳແຕກເປັນໝອກ ນ້ຳອອກເປັນພວຍ ຫ້າ ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ເຂົ້າໃສ່
ເຂົ້າ ເສັ້ນໄຊ ເຈົ້າ ຕົບມືຊວດໆ ເຊີນມາຜູ້ຊິງຊະນະເລີດເດີພີ່ນ້ອງ
ເອົາ ເອົາ
ເອົາ ເອົາ ລໍຖ້າ ລໍຖ້າຜົນການຕັດສິນຢ່າງເປັນທາງການອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ເຈົ້າ ໃຜຊິເປັນເຈົ້າຄວາມໄວໃນສະໜາມແຫ່ງນີ້
ໂດຍ
ລະຫວ່າງໜຸ່ມສາລະວັນ
ໂດຍ
ຢູ່ທາງຝັ່ງພົບກັບນ້ອງທັບທິມຢູ່ທາງຝັ່ງ ເຈົ້າ
ໂດຍ
ຜົນຕັດສິນຍັງບໍ່ທັນອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ
ໃນການແຂ່ງຂັນນີ້ເຂົ້າສູ່ເສັ້ນໄຊເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ.
ໂດຍ ເອົາ ແຕ່ໃດກໍແລ້ວ
ພີ່ນ້ອງຫັນໜ້າຫັນຕາເຂົ້າມາທີ່ນີ້ບາດນີ້
ມາຫາໜຸ່ມແສງເດືອນ.
ເຈົ້າ ເສຍອຶ່ງເພິ່ນຊິຈັດຄວາມມ່ວນຄວາມມັນໃຫ້ເດີ.
ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈ
ເຈົ້າ ຍັງລໍຖ້າຜົນຕັດສິນຢ່າງເປັນທາງການ.
ໂດຍ ກໍຊິຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈນຳໜຸ່ມແສງເດືອນທີ່ໃຫ້ໂອກາດຜູ້ຂ້າເນາະ ທັງສອງ.
ເຈົ້າ ຕໍ່ໄປຈະເປັນການມອບລາງວັນທີ 3 ສະເໜີຮຽນເຊີນທ່ານຄຳສິງ ກູເພັດວົງໄຊ ຄະນະປະຈຳພັກເມືອງ ຫົວໜ້າຈັດຕັ້ງເມືອງ ເປັນກຽດມອບຂອງຂວັນດັ່ງກ່າວ ຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນ. ຂັນນັງ ຖືວ່າຜູ້ໄດ້ຮັບຊະນະເລີດອັນດັບໜຶ່ງເນາະ ໄດ້ຮັບເງິນລາງ